คุณอาจไม่รู้ว่ากำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงเงียบๆที่จะเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของโลกการเงินทั้งใบไปตลอดกาล เพราะตอนนี้บริษัทจัดการทรัพย์สินที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่าง BlackRock กำลังเทขายพันธบัตรรัฐบาล และหันมาซื้อ bitcoin แบบเงียบๆแต่เด็ดขาด BlackRock คือบริษัทที่บริหารสินทรัพย์กว่า 315 ล้านล้านบาท หรือกว่า 9.5 ล้านล้านดอลลาร์ และเมื่อพวกเขาเริ่มเปลี่ยนทิศ โลกทั้งใบก็ต้องสั่นสะเทือน คุณอาจคิดว่ามันก็แค่ข่าวลือ แต่หัวข้อข่าวจริงจากสื่อการเงินสายลึกในอเมริกาบอกชัดว่า กองทุนขนาดใหญ่เริ่มเทขายพันธบัตรอายุ 20 ปี และเงินบางส่วนไหลเข้า bitcoin เพื่อใช้เป็นการป้องกันความเสี่ยง คำว่าบางส่วนฟังดูน้อย แต่เมื่อเงินที่พูดถึงมีขนาดหลักแสนล้านดอลลาร์ แม้แค่ 1%ก็หมายถึงเงินกว่า 3.3 ล้านล้านบาท COO ของ BlackRock เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่า ความท้าทายของโลกการเงินวันนี้ไม่ใช่แค่การบริหารพอร์ตให้ดี แต่คือการสร้างสะพานเชื่อมระหว่างโลกการเงินเก่า และโลกดิจิทัลใหม่ และสะพานนั้นคือ bitcoin สิ่งที่เขาหมายถึงคือการเอาระบบการเงินแบบดั้งเดิม ไม่ว่าจะเป็น ตลาดตราสารหนี้ พันธบัตร เงิน fiat และการลงทุนแบบเดิมๆ เอามาเชื่อมต่อกับสิ่งใหม่ที่ไม่มีคนกลางและ asset ที่ต่อต้านการพิมพ์เงินอย่าง bitcoin แต่สิ่งที่เขาพูดไม่ใช่แค่เรื่องของอนาคต เพราะวันนี้โลกเก่ากำลังล่มสลายไปทีละก้อน ตลาดตราสารหนี้โลกมีขนาดกว่า 315 ล้านล้านดอลลาร์ ประมาณ 10.3 ล้านล้านล้านบาท แต่มูลค่าเหล่านั้นไม่ได้สร้างจากผลผลิตจริง มันสร้างจากความกลัวที่ต้องการหาที่เก็บเงินที่ดูปลอดภัย แต่เมื่อเงินเฟ้อกัดกิน เมื่อรัฐบาลพิมพ์เงินไม่หยุด ความปลอดภัยกลายเป็นเพียงภาพลวงตา เรากำลังอยู่ในช่วงเวลาที่คนเริ่มตั้งคำถามจริงจังว่า พันธบัตรรัฐบาลยังปลอดภัยอยู่จริงหรือ เพราะแม้พันธบัตรจะเคยถูกมองว่าเป็นสินทรัพย์ที่มั่นคงที่สุดในโลก แต่ในโลกที่รัฐบาลพิมพ์เงินไม่หยุด ความมั่นคงนั้นกำลังถูกท้าทาย วันนี้ประเทศที่มีพันธบัตรรัฐบาลคงค้างสูงสุดในโลก ได้แก่ สหรัฐอเมริกามูลค่าราว 35 ล้านล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 1.16 พันล้านล้านบาท จีนประมาณ 15 ล้านล้านดอลลาร์ หรือราว 495 ล้านล้านบาท ญี่ปุ่นราว 10 ล้านล้านดอลลาร์ หรือกว่า 330 ล้านล้านบาท แต่ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐ จีน หรือญี่ปุ่น ไม่มีประเทศไหนหนีรอดจากปัญหาการพิมพ์เงิน และเมื่อเงินเฟ้อเริ่มกัดกินความมั่นคงนั้น สิ่งที่เคยถูกเรียกว่าสินทรัพย์ปลอดภัย อาจกลายเป็นแค่มายาคติของยุคเก่าก็ได้ แล้ว bitcoin เข้ามาในภาพนี้ได้อย่างไร bitcoin ไม่ได้แค่เป็นเงินดิจิทัล แต่มันคือทางออกสำหรับคนที่ต้องการเก็บมูลค่าท่ามกลางระบบที่เสื่อมสลาย BlackRock ซึ่งเคยเป็นผู้ถือพันธบัตรรัฐบาลรายใหญ่ ตอนนี้ถือ bitcoin ถึง 3%ของจำนวนทั้งหมดในโลก 3%ของ bitcoin ทั้งโลกมีมูลค่าประมาณ 21,000 ล้านดอลลาร์ ประมาณ 693,000 ล้านบาท นี่ไม่ใช่การทดลอง แต่มันคือสัญญาณ และพวกเขาไม่ใช่คนเดียวที่ซื้อ bitcoin ไมเคิลเซเลอร์จาก MicroStrategy ก็ซื้อ bitcoin อย่างต่อเนื่อง บริษัทต่างๆ อย่างมาราธอนดิจิทัล เมตาพลาเน็ตและบริษัทมหาชนทั่วโลกกำลังตามหลัง คุณรู้หรือไม่ว่าเฉพาะเดือนเดียวมีบริษัทใหม่ เพิ่มเข้ามาถือครอง bitcoin ในงบดุลถึง 23 แห่ง และส่วนใหญ่ไม่เคยขายเลย พวกเขาเก็บไว้เหมือนทองคำในยุคใหม่ ทำไมจึงเกิดการเปลี่ยนผ่านนี้ เพราะระบบการเงินเก่าอยู่ภายใต้การควบคุมของผู้พิมพ์เงิน และในทุกรอบ 4 ปี มีวงจรการพิมพ์เงินใหม่ เกิดขึ้นเสมอ นักวิเคราะห์บางรายเชื่อว่า ราคา bitcoin สูงสุดในอดีตไม่ได้เกิดจากเทคโนโลยีหรือกระแส แต่มันผูกอยู่กับวัฏจักรการพิมพ์เงิน ที่ถูกกระตุ้นโดยนโยบายของรัฐบาล และนี่คือสิ่งที่นักลงทุนรายใหญ่เห็น และพวกเขากำลังหลบหนีออกจากระบบเดิม สิ่งที่คุณควรถามไม่ใช่ว่า bitcoin จะไปถึง 17 ล้านบาทไหม แต่คือทำไมพวกเขา เชื่อว่ามันจะไปถึง และถ้าพวกเขากำลังเตรียมตัวแล้วคุณล่ะ bitcoin อาจยังไม่ใช่ทางออกที่สมบูรณ์ มันไม่สามารถแก้ไขความโลภของนักการเมือง หรือการคอร์รัปชันของระบบได้ แต่มันสร้างทางเลือกสำหรับคนที่ไม่อยากให้เงินของตัวเอง หายไปในระบบที่พิมพ์ไม่รู้จบ การเปลี่ยนผ่านนี้ยังไม่สมบูรณ์ มันยังอยู่ในระยะเริ่มต้น แต่มันเกิดขึ้นแล้ว และคุณกำลังอยู่ในช่วง หัวเลี้ยวหัวต่อของประวัติศาสตร์ คำถามคือ คุณจะอยู่ฝั่งไหน ถ้าคุณกำลังฟังมาถึงตอนนี้ แสดงว่าคุณไม่ได้ดูวิดีโอนี้เพื่อความบันเทิง แต่เพื่อเข้าใจ เพื่อเตรียมพร้อม เพื่อวางแผนอนาคต อนาคตที่อาจไม่มีพันธบัตร ไม่มีธนาคารกลางแบบเดิม ไม่มีระบบที่ใช้หนี้เพื่อซื้อเวลา แต่เป็นอนาคตที่สร้างบน ความไว้ใจในระบบแบบไร้ศูนย์กลาง และถ้ามันเป็นจริง นี่จะไม่ใช่แค่การเปลี่ยนระบบการเงิน แต่มันคือการเปลี่ยนวิธีที่มนุษย์เข้าใจในคุณค่าของสิ่งที่เราถืออยู่ในมือ และถ้าคุณเข้าใจสิ่งนี้ คุณได้เปรียบกว่า 99%ของผู้คนบนโลกนี้แล้ว ขอบคุณที่ติดตาม stacksat แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป
Stacksats, stayhumble.